พวกมึงคิดว่าพวกมึงเรียนจบพวกมึงจะไปเรียนต่อไหนกันวะ อย่างพวกมึงนี่ทำที่อะไรได้ ไอ้ปีเตอร์
ไม่รู้เลยว่ะ กูยังไม่อยากจบเลยว่ะ ยังคิดถึง เรื่องเก่าๆที่เราแบบ
โอ้มึงลืมไปเหอะไอ้เรื่องเหี้ยๆพวกนั้นน่ะ ตอนนั้นมึงกับกูก็แค่ใจนิดหน่อย แต่แม่ง แล้วมึงไม่พูดหน่อยไอ้สามารถ ฮะมึงจะนั่งเงียบไหม
กูกำลังคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ว่ะ
กูบอกว่าพวกมึงลืมได้ แล้วมึงไม่พูดที่อะไรเลยวะไอ้สามารถ
กูไม่รู้จะพูดอะไรว่ะกูนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ
อ้าวมึงไม่ไปหาที่อะไรทำไง ทำไมมึงไม่อยากจบไง แล้วทำไมไม่อยากจบอ่ะ ไอ้ เหี้ยกูนึกอะไร
กูนึกว่าคิดถึงพวกกู เอาแล้วพวกมึงจะลุกไปไหนกันอ่ะ มึงไม่คิดถึงเรื่องเก่าๆมั้งเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น เฮ้ยงั้นกูกลับก่อนนะเว้ย โชคดีเว้ยเพื่อน เฮ้ยกูกลับก่อนนะ